โอเคครับผมสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับพบกับผมโกตี๋ลั่นทุ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยนาน้องบิวกับน้องเจดกัน10 ไร่แต่นี่แวะ มาดู ผลงานก่อน เมื่ออาทิตย์ก่อนที่มาหว่านปุ๋ย เป็นไงครับเขียวแล้วครับตอนนี้ สวยงาม นี่ครับ20 กว่าไร่ครับยาวไปถึงข้างล่างนู้น น้ำก็มาแล้วนะครับนี่ น้ำกำลังไหลอยู่ นี่นาของน้องตู่ น้ำก็จะไหลมา ตอนนี้เปิดน้ำครับ นี่ไหลอยู่ตรงนี้ นี่ น้ำไหลแล้วปล่อยเข้านาพ่ออยู่นี่ อันนี้เราไม่ต้องสูบน้ำนะครับถ้าเขาปล่อยน้ำมาก็ สบายหน่อย นี่สวยงามครับนู่นมากันแล้วไปเดี๋ยวเราไป เตรียมตัวหว่านปุ๋ยกัน มากับเจ้าคันนี้วันนี้ นู่นมากันแล้วมัน ฝุ่นตลบมาเลย โอ้ ฝุ่นตลบมาเลย ไป
เดินดูแล้วมันเป็นเงี้ยยา
นะขอถุงอ่ะ
สองคันได้หมดแล้วไปรอแต่ ใส่เสีย
ก วบ นี่ครับหลายๆคนคงจะจำได้มันมี ประวัติความเป็นมาอยู่นะครับไอ้นา
ไอ้หน้าก็หาว่า
เจ้านี้
มันทำไมสั่นอย่างว่าข่าวเนี่ยหน้าก็ไม่เคยใส่เนาะ
โอ้สวยงามอยู่นะครับ
ทำไม
เดี๋ยวอัดกระทุงปุ๋ยเข้าไปนี่น่าจะเขียวขึ้น สวยสวยสวยอยู่ นาน้องบิว
มันไม่แปดเก้า เก้าเจ็ด มุมเลย
สูตรอะไรวะสูตรอะไรเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ปากหางแล้วเว้ย ฮะ
ไฟฟ้า
คนป่าครับ
วันไอ้อ๋อไอ้
อะไรเนี่ย
หวาง ไปนู่นเลยนู่นนะพวกไอ้หัวขาวนะ
ตาหัวคนป่า <laughs> ลูกอะไรพี่วะ
แม่ราคาทุกคันเลยเหรอ
900สากร
900สหกรณ์นะครับโอ้โห
ชื่นไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ปุ๋ยราคาแพงมาก
ขึ้นวืดเลย
เรื่อง
สากรถูกกว่าแล้ว
นู่นนะ
เอาไปสากรเลย
สูตรเดียวกันนะครับแต่อันนั้นมันเป็นของนกปากห่างแต่อันนี้มันตาหัวคนป่า
หัวคนป่า ตัว
ก็
หัวคนป่า
เดี๋ยวเราไปดูเม็ดกันว่ามันจะเหมือนกันไหม
ไอ้
ไปวาง
วางไป
ตาม
เอาลงข้างล่างนี้ลงไหมพี่สามอ่ะ นั่นละมั้ง บนสองอ่ะ เออ งั้น ไม่ลากลงก่อนเลยนะเดี๋ยวเสียออมแบกเกิน ลากลงก่อนเลย เดี๋ยวออมแบกเกิน
ไปนะ ดูวันนะ
นานู้น9 ไร่ใส่3 ลูก
ทีมงานสหายสุรา
นานี้ 3 ไร่ใส่
<laughs>
เอามา ข้างในก็ลึกเลย มียังสุด
งอมเลยอะ วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
หนักไว้แล้ว
มันนาก็แค่50 โลเมตร
1688งวดแรก 46
น้ำมันเติมได้นะ
4600มา งวดสอง1688
โอ้
ผสมแยกกันก็ได้มั้ง
ช่องท่อตรงนั้นของเราน้ำไหลมันสิ
น้ำไหลเข้าอยู่
เหนียวมี
โบล้นเลยของไอ้ตัวโบ
ว่าใครจะฟันอะไร
นั่นมีผสมเยอะอยู่อะ
เออนั่นสามตัว
อันนี้โอ้โห
ที่แค่สองตัว
คนละไอ้นี่กันวะ
คนละสูตรเลยเนี่ย
บางลูกดูดีๆนะมันจะมีสีแดงนะ
ยูเรียก็ไอ
หืม
มันจะมีสีแดงด้วยนะ
เหรอ
ของผมไม่เคยเจอ
ตัวนี้มันนักในตัวนี้นี่ที่นักอะเนี่ยตัวดำเนี่ย โอ้โหยกนี่ปวดหลังเลยไป
ไม่มีสีแดงของเรามีที่วานนาปูอ่ะ
ของลุงก็มีนะ
ยี่ห้อเดียวกันนะ
ยี่ห้อเดียวกันนะ
แต่เจอมาเจออีกลูกมีสีแต่สีดำ
เดี๋ยว มันมีอะไรบ้างเอ้า
นี่มันขาวก็ดำ
ไนโตรเจน
เราใส่เยอะไปเลยนะ
ฟอสฟอรัสประโยชน์ โพแทสเซียมที่ละลาย
เอาตักใส่ โน่น
เดี๋ยวยาอยู่อะ
No.
ในมวยนักมวย วนไปวนมาอยู่นะวนจน
มันนักเป็นดำ
นักประจำ
ยูเรียล้วนๆนี่
นะบอกให้สกายเข้ามาดู ไอ้หล่อเฟียวงอมอีกแล้วสกายอ่ะเดี๋ยวให้สกายเข้ามา ตื่นยังไม่รู้เนี่ย
มา มีน้ำต้มไปใส่ไอ้นั่นท่านแล้วนะบาย
ฮะ
ไปใส่โค้งไหนล่ะ
คงอยู่หน้าบ้านนะ
ของ หมดแล้วอะบิดแล้วเหรอ
เออ
ใส่หน้าใส่หลัง
ไม่มีเกียร์ มีแต่บีบเดียว
บีบเรียกก็ถอยได้
เอาไปดึงไหนครับ
จะไปดึงซ่าฮะ ได้ป่ะ ไอ้วันจะแบกไหวนะมึงไอ้วัน ไหวฮะ เราอย่าไปปล่อยเต็มที่นะ
ไปแล้วน้องใบไปก่อน เอามา2เครื่องครับวันนี้ น่าจะใช้เวลา ไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็ หรือ อาจจะ2ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ไปโยยนะ เอา
ไปเดี๋ยวพ่อหว่านให้น้องบิวสักถังนึงก่อน
ต่าง
โอ้ น้ำท่วมคะนาเลย <laughs> น้ำเยอะมาก ผิดกันเลย <laughs> ดูอันนี้ น้ำปิ่มคะนาเลย อันนี้นา ข้างของน้องบิวนะสวยมากเขาหว่านปุ๋ยไปแล้ว เขียวปิดเลย นี่เดี๋ยวของเราก็จะพุ่งตามถือว่า ไม่ถี่เกินไปนะครับหว่านปีนี้กำลังสวย นี่ ไอ้หลอกเฟี้ยวมาด้วยวันนี้ แมตช์ที่แล้วยังไม่ได้คิดสะสางกับมันมันหลอกให้เราแบกยาวเลย จะเอามอเตอร์ไซค์มามันไม่ยอมมา มันต้องมีค่าโทษกันไอเนี่ย น้ำจากของเขารั่วมานะเดี๋ยวต้องให้น้องบิวกับน้องเจดมา ไอ้นี่ มาปิดใหม่ไม่รู้มันลงตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวหารู ทะลักเข้ามานี่นะ ไปถ่ายไว้เมื่อกี้โอ้ เดี๋ยวต้องอัดน้ำนะครับเพราะว่าเราหว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยว
โอ้
น้ำเยอะมาก
ทำเดินกลางหน้าเดียวเองนะ
ครับ
ตายแล้วตายแล้ว หมดท่าแล้วอย่างเงี้ย
โอ้น้ำเพียบเลย เอาไม่อยู่เดี๋ยว ต้องอัดน้ำนะครับเพราะหว่านปุ๋ยเดี๋ยวมันจะไหล
บิดหมดเลยเนี่ย ใครช่างวิทซอไปนั่นนะ ใครวิ่งแรกอะ ฟันลงของหมดแล้วน้ำจะไม่มานี่แล้วไง ทำน้ำร้อนไว้แล้วอะ อยู่นิ่งแล้วอะ
เดี๋ยวเราดินใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็จะเอามาวางไว้บนนี่ ตรงที่น้ำไหลผ่านเพราะว่ามันขาดนะครับคะนา ไหลลงมาถึงนี่แล้วนะ
ทำไปเดินจับกลางอยู่แล้วน่ะ มันผ่านอะไรมันจะถึงไหมเนี่ย
ไหนสองหน้าแล้วแกเดินเลาะข้างคะนา เก็บมั้ง
ลอง ทุกวันหวานด้วยนะ
มันก็ประมาณก็
ไอ้ปิดหมดเลยไม่มีไหลมาแล้วอะ วิ่งแรกก็เปิดฟันลงคลองมาไง กำลังหาน้ำมันรั่วลงคลองไอ้ปากคลองไอ้นั่นไหลลงคลองหมดแล้วอะ แม่แต่มันเสือกมาไหลเข้านาเนี่ย
เดี๋ยวหารูให้ เดี๋ยวเขาจะว่า <laughs> ปิดทางน้ำอ๋อให้นี่ครับเจอแล้ว หยุดไหลแล้ว เรียบร้อยเจอแล้วน่าแถวนี้ละ โอเค หยุดแล้วครับนี่
หมดแล้ว ต้องวิ่งนะ หาง
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ยังไงก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกตี๋ลั่นทุ่งกันด้วยนะครับผม กับทีมงานสหายสุราครับวันนี้ แต่ละคนงองแงงงองแงงกันมานะครับวันนี้ อ้วนก็ แลดูจะเหลืองๆไอ้นุ่นก็ของงุ้มไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวก็ ใกล้จะเสร็จก็กลับบ้านกันครับ วันนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม